คือ สมองคนเราอ่ะมันจะมีอยู่สองฝั่งใช่ไหมทุกคนซ้ายกับขวา แล้วก็จะมีเอ่อต่อมอะมิกดาลาอยู่ด้านหลังซึ่งซึ่งมันเป็น มันเป็นส่วนสัญชาตญาณของมนุษย์ที่แบบ สู้หรือหนีใช่ไหมคะซึ่งซึ่งไลฟ์ที่แล้วได้ได้บอกเอาไว้ว่าเออเวลาที่มันจวนตัวหรือว่าเกิดเหตุฉุกเฉินอะอย่างเช่นแบบ ไฟเขาเรียกนะไฟไหม้อย่างเงี้ยแล้วแล้วมีบางคนสามารถแบกแบกโอ่งออกจากสถานที่เกิดเหตุได้อันนี้คือภาวะสู้หรือหนี ให้เห็นถึงเราถ้าเราจะไปแก้ไขอะไรเราต้องเห็นเขาก่อนเนาะเราต้องเห็นว่ามันเออทำไมเราถึงรู้สึกกลัวทำไมเราเราถึงรู้สึกแบบ เหมือน survival ตลอดเวลาแบบ สู้หรือหนีตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากจะจะจะมาขยายความนิดนึงสมองของคนเรามีฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา ฝั่งซ้ายก็คือจะเป็นตรรกะตรรกะก็คือแบบ เอ่ออย่างเช่นแบบหนึ่งบวกหนึ่งต้องเท่ากับสองถ้าคุณทำผิดคุณต้องได้รับโทษถ้า คุณทำแบบนี้คุณต้องได้รับ ได้รับเอ่อผลแบบนี้ประมาณนี้นะคะสำหรับฝั่งซ้ายซึ่งมนุษย์เราอ่ะจะให้ถูกชวนใช้สมองฝั่งซ้ายอยู่ ค่อนข้างตลอดเวลา คือมนุษย์อ่ะถ้าเรา จะชอบหาเหตุผลอ่ะ เฮ้ยมันใช่เหรอมันมันมันไม่ใช่นะมันทำอย่างนี้มันจะได้อย่างนี้เหรอคือเราจะเราจะหาเหตุกับผลเท่านั้นใช่ไหมคะอันนี้คือการทำงานของฝั่งซ้ายส่วนฝั่งขวาน่ะคือการใช้จินตนาการทีนี้ทำไมชีวิตของมนุษย์ถึงทุกวันนี้ถึงแบบ เอ่อมีการเร่งรีบเนาะไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นกิจวัตรประจำวันอยู่ที่บ้านหรือว่าหรือว่าสถานที่ทำงานคือเราจะอยู่ในการที่แบบว่าเอ่อ active หรือว่า production ตลอดเวลาทีนี้มันทำให้เกิดแบบ เวลามีอะไรมากระทบอ่ะเราเราจะ กระทบหมายถึงแบบ สถานการณ์ภายนอกมากระทบในชีวิต ชีวิตประจำวันเราใช่ไหมคะจะเกิดแล้วเราอ่ะจะเกิดการแบบตอบสนองอย่างรวดเร็วหรือแม้แต่แบบจะอยู่ในภาวะเครียดอยู่ในภาวะที่ ที่ไม่มีไม่มีตอนไหนที่ได้ผ่อนคลายเลยทุกคนมันเปรียบเหมือนตาชั่งอ่ะตาชั่งที่แบบ มันจะเอนไปทางฝั่งซ้ายมากกว่าเพราะเราใช้ตรรกะมันเลยไม่สมดุลอ่ะวันนี้เซนก็เลยมาคุยเรื่องเรื่องการสมดุลเนาะ เนี่ยคืออ่ะฝั่งซ้ายอันนี้ซ้ายเซนเนาะ จะเป็นอย่างเงี้ยคือมันเป็นตาชั่งที่มันไม่เท่ากันอ่ะมันเลยเกิดแบบ เราอาจจะหงุดหงิดนู่นนี่นั่นคือ ไม่ happy ระหว่างการทำงานนะคะ อันนี้ทุกคน get ไหมค่ะมันก็เลยทำให้เราเหมือนเราอะระหว่างวันล่ะเราอยู่แต่ในคลื่นเบต้าคลื่นเบต้านะมันเป็นคลื่นที่เร็วที่สูงใช่ไหมคะ เลยทำให้เราแบบ เวลามีอะไรมากระทบอะเราก็จะแบบ เหมือนเราจะกระทบมาแล้วเราก็ ปฏิกิริยาไปทันทีอะทุกคนเกิดจากการไม่สมดุลตรงนี้ของของการทำงานของสมองเราด้วย เนาะทีนี้แล้วเราจะทำยังไงล่ะในเมื่อมันเครียดอ่ะในเมื่อมันเครียดอ่ะ กี้เมื่อกี้ถึงเรื่องสมองฝั่งขวาที่ว่าเราใช้จินตนาการใช่ไหมคะ ให้ทุกคนลองสังเกตว่า ทำไมวิชาสรนหรือวิชาที่มันมีการวาดเขียนอ่ะ กะที่มันมีวิชาวาดเขียน ที่มันเคยอยู่ใน อยู่ในระบบศึกษาแล้วอยู่ๆเขาเอาออกไปอ่ะทุกคน เออมัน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 จะโยงไปถึงเรื่องแบบ ในทุนอ่ะ การที่เราเอ่อทุกคนสังเกตตอนเด็กๆอ่ะที่เราเคยมีวิชาเนี่ยเราเราได้ระบายสีใช่ไหมได้ระบายสีได้เอ่อรดน้ำพรวนดินอย่างเงี้ยเราจะเกิดการ ทีนี้พอมันเกิดการไม่สมดุลใช่ไหมทุกคนมันก็ทำให้เราอยู่ในภาวะเครียด แล้ว เอ่อสังเกตว่าเดี๋ยวนี้เขาเอาวิชาไอ้ไอ้ระบายสีอ่ะเขาเอาเอาออกจากระบบการศึกษาแล้วอ่ะ มันทำให้เรามันทำให้เรารู้สึกว่าแบบเขากำลังเล่นกับ เล่นเล่นกับสมองเราอ่ะทุกคนเหมือนโทรศัพท์อ่ะ โทรศัพท์เนี่ย เขากำลัง เขาดึงเอาจิตเราออกนะทุกคน เราต้องระวังให้ดีนะไม่ใช่ว่าเราจะไปใช้แบบ คือ ตลอดเวลาไม่ได้นะทุกคนต้องมีเวลาให้กับ ให้กับ ให้กับตัวเองอ่ะเพราะทุกคนลองสังเกตทุกคนไถฟีดไปเนี่ย พอเจอคลิปดราม่าก็ร้องตามเขาพอไปเจอคลิปดราม่าก็ร้องตามเขาพออีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปตลกเราก็หัวเราะตามเขา ทุกคนเห็นอะไรไหมความสุขของเราอ่ะมันง่ายเกินไปเขาเรียกว่า โดปามีนราคาถูกหรือว่าโดปามีนปลอม เพราะว่าการที่เราจะมีความสุขได้นะมันต้องเกิดจากการที่เราทำบางสิ่งบางอย่างที่เราชอบแล้วสารโดปามีนหลั่ง เออแต่พอเราแต่พอเราเออมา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 ดูโซเชียลอ่ะ พอพอเขาหาเรื่องตลกมาเราก็ขำอ่ะพออีกคลิปนึงเป็นดราม่าเราก็ร้องไห้ตามเขาอ่ะถ้าทุกคนเป็นแบบนั้นอ่ะถ้าถ้าทุกคนอินได้ตลอดเวลานั่นหมายถึงเรากำลังถูกดึง ดึงกำลังจิตออกนะทุกคน เอออ่ะทีนี้มาเรื่องสมองต่อ ทีนี้ทำไมเออเขาเอาวิชาวิชาสรนหรือว่าการระบายสีออกใช่ไหมทุกคน มันทำให้เราพอเราเติบโตมายิ่งเรามา มาใช้ชีวิตหรือว่าแบบมาเกิดการ ใช้ชีวิตอ่ะใช้ชีวิตอ่ะมันทำให้เราเครียดอ่ะ เออแล้วเวลา แล้วเวลาพอเราจะตัดสินใจอะไรบางอย่างอ่ะ คือตัดสินใจพลาดอ่ะ ทุกคนอันนี้เก็ตไหมเหมือนเหมือนพี่คนนึง เขากำลังทุกข์เขาก็เออขอแชร์ขออนุญาตแชร์นะพี่ คือครอบครัวเขาอะแตกแยกแฟนเขาอะไปมีคนอื่น ทีเนี้ยพี่พี่เพื่อนผู้หญิงคนเนี้ยเขาก็เสียใจมากอันนี้เราเข้าใจเนาะ ทีนี้เอ่อพอระหว่างนั้นเขาก็อยู่กับความทุกข์ใช่ไหมเสร็จแล้วเขาไปคบกับผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบเพิ่งรู้จักกันไปวัดไปไปรู้จักเขา เสร็จแล้วคบกันไม่ถึงอาทิตย์สองอาทิตย์อ่ะ ผู้หญิงที่เพิ่งรู้จักอ่ะขอยืมเงิน แล้วพี่คนเนี้ยที่นับถือแกเป็นเพื่อนรุ่นพี่เนี่ย ไม่รู้จักเบื้องหลังปลายทางไม่รู้จักเบื้องหลังเขาไม่คบกันไม่นานแต่ทุกคน ให้เขายืมเงินเป็นแสนน่ะ เกิดจากอะไรรู้ไหม ในวันที่กำลังจิตเรามันมัน มัน จะเรียกว่าแทบจะไม่มีเลยอ่ะเพราะอะไรเพราะพี่คนนั้นอยู่กับความทุกข์ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นการตัดสินใจบางอย่างอ่ะทั้งทั้งที่เพิ่งถูกทั้งทั้งที่เพิ่งเจ็บปวด จากการครอบครัวแตกแยกมา แต่ทำไม ไปรู้จักกับใครก็ไม่รู้เขามาขอยืมเงินเนี่ยให้เขาเป็นแสน ทุกคนให้เขาเป็นแสนเกิดจากเกิดจาก การทำงานที่ไม่ไม่ balance ของสมองเรานี่แหละ เพราะอะไรเพราะมันเกิดการตัดสินใจที่ผิดพลาดอ่ะ เพราะเราอยู่อยู่ในโหมด survival อ่ะอยู่ในโหมด แข่งแย่งชิงดีอยู่ในโหมด สู้หรือหนีตลอดอ่ะ สมาธิมันจึงเข้ามาทุกคน แล้วทำยังไงอ่ะตาช่างตาช่างสมองมันเอียงอ่ะมันเอียงไปฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายที่เป็นตรรกะเยอะอ่ะ พอตรรกะเรามันเยอะมันอึนทุกคนมันจะอึนอึนคิดอะไรก็ไม่ออกเหมือนเหมือนพี่คนนี้ที่ให้เขายืมเงินนี่แหละ คือไม่น่าจะให้เขาอ่ะ ไม่รู้จักเขาด้วยซ้ำยังยังยังให้อ่ะ ทุกคนเคยเป็นไหมหรือว่าบางทีเรา เราเราเงินเรามีน้อยนะแต่ทำไมพอพอเพื่อนมาขอยืม ใจอ่ะไม่ได้อยากให้นะ ไม่ได้อยากให้เพื่อนเลยแต่จำเป็นต้องให้เขา มันเกิดจากมันเกิดจากการทำงานของระบบประสาทเรานี่แหละทุกคน มันไม่มีกำลังจิต มันไม่มีกำลังที่ที่จะปฏิเสธเขาอ่ะ มันหาคำไม่ได้อ่ะกำลังมันไม่พออ่ะ สมาธิถึงเข้ามา
ค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้อีกค่ะ